พามาชมนะครับ เอฟ อาร์ อาร์ ครับ Isuzu นะครับ เป็นรถ หกล้อใหญ่นะครับ ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ติดตั้งอะไรครับ มาดูฮะ ติดตั้งหลอดไฟ แอล อี ดี ตัวท็อปนะฮะ นี่ฮะ ลูกค้านะครับ ใช้หลอดไฟ แอล อี ดี รุ่น เอส สิบหก กับเรานะฮะ ในรถ Mitsubishi Triton นะครับ รถที่ร้านเขามีหลายคันนะครับ อันนี้เป็นรถส่งของนะครับ มาอัปเกรดหลอดนะฮะ ให้เป็น แอล อี ดี ฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ แสงสีขาว แอล อี ดี นะครับ อ่า ยกไฟสูงฮะ เนี่ย สูงต่ำในตัวเลยนะครับ แบบนี้ฮะ เป็น เอช สี่ นะครับ นี่เป็น เอช สี่ นะครับ อ่า มาดูฮะ เปิดฮะ สูงต่ำฮะ อ่า เดี๋ยวดูแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เปิดพร้อมกันครับ สูงต่ำ สูงต่ำเปิดพร้อมกันครับ อ่า เราจะเห็นว่าทั้งคู่ทำงานพร้อมกันเลยนะครับ ใครที่ใช้นะครับ รถใหญ่ ยี่สิบสี่ โวลต์อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น หก ล้อ สิบ ล้อนะฮะ สนใจที่จะอัปเกรดนะครับ ไฟหน้าให้เป็น แอล อี ดี ตัวท็อปแบบนี้มีความสว่างนะครับ มาหาเราได้เลยนะครับ เรารับทำระบบนะครับ จาก ยี่สิบสี่ ให้สามารถใช้กับหลอด สิบสอง ได้นะครับ